ว่าด้วยความที่ขึ้นชื่อว่าเป็น Steam ครับเขาถ้ามีแพลตฟอร์มเดียวเนี่ย ถ้าคุณเข้าเล่นเกมที่เฉพาะ Steam เนี่ยมันก็จะรู้สึกว่าโอ้โหคุณมีเกม Steam เยอะนะครับ โดยที่คุณไม่ต้องเข้าแพลตฟอร์มอื่นให้มันยุ่งยากนะครับ ก็ดีระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าราคาก็ค่อนข้างสูงอยู่นะครับ แล้วก็เกมนี้เป็นเกมเปิดตัวที่ตั้งแต่ปี 2019 แล้วนะ ก็วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึง กลโกงครับ หรือว่า trick ที่เหล่าแพลตฟอร์มครับ แล้วก็พวกบริษัทเกมเนี่ยครับเขาจะ ใช้นะครับเพื่อ เขาเรียกว่าอะไรครับ ก็ดึงดูดนะครับหรือไม่ก็ดูดเงินพวกเราเนี่ยแหละครับ ชาว พวกนัก cast เกมนักเล่นเกมต่างๆนะครับ มาดูกันนะครับ ที่กลโกงที่เขามาชอบทำนะครับ มีอะไรกันบ้างนะครับท่านผู้ชม Steam ครับมาถึงก็ เขาจะมี weekend deal เนี่ยครับค่อนข้างบ่อยนะครับ weekend deal เนี่ยครับก็คือลดราคา เกมนั่นแหละครับ ลดราคาเกมลดราคาโปรแกรมอะไรต่างๆ เรามาดูกันว่ามันเป็นจริงอย่างที่เขาโฆษณาครับคุณดูอย่างเช่นด้านบนสุดนะครับ Publisher Sale up to 85% off นะครับ505 Games Publisher Sale นะครับ เรามาดูกันนะครับ คุณดูครับ Death Stranding นะครับ ลดราคานะครับ Top Seller นะครับ ขายดีก็คือขายดี คุณดูนะครับ Death Stranding จาก 1,890 ลดเหลือ 1417 นะครับ ผมรู้สึกยังไงไม่รู้ครับ ส่วน Control นะครับ Ultimate Edition อ่ะ ถ้าเป็น Ultimate Edition จาก 1,190 ลดมาเหลือ 952โอเค อาจจะลดลงมานิดนึงนะครับ แต่ถ้าเทียบกับแพลตฟอร์มอื่นของ Epic เนี่ยครับ ก็เขาเปิดขายมานานด้วย แล้วก็ ราคาเนี่ยเหลืออยู่ 300 กว่าบาทนิดๆเลยนะครับ แต่ส่วนด้านซ้ายครับ Bloodstained Ritual the Night of the Night นะครับ ก็เหลือ 625 ครับ แล้วก็ไหนครับ 85% อยู่ไหนครับ ยังไม่เจอนะครับ ไม่น่าถึงนะครับ ไอ้2เกมแรกก็ไม่ถึง ไม่มีถึงนะครับ ไหลจาก 1,200 ขายได้ไงวะเนี่ยเกมนี้แค่ 1,200 คุณดูดิ ลดเหลือ 600 อ่ะ ก็แค่ 50% ครับ นี่ครับ นี่กลโกง trick แรกนะครับ ที่ผมจะมานำเสนอนะครับ โห โดยเฉพาะอันนี้นี่ ไม่ค่อยน่าติดตามอะไรเท่าไหร่เลยนะฮะ ก็สรุปแล้วไม่มีอะไรที่มันลดถึงนะครับ ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ ไม่ถึงเลยครับสักอันคุณจะดูแค่แพลตฟอร์มเดียวก็ไม่ถูกนะครับ หรือว่าคุณจะดูแค่เว็บไซต์ของ Steam เว็บเดียวเนี่ยก็ไม่ถูกนะครับ 665 นะครับ อันนี้บวก DLC ด้วยเนาะ อันนี้ pure ไม่บวกอะไรเลย โอ้โห ไม่ใช่ประเด็นเลยครับ เกมมันไม่น่าจะ แทบไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่เลยนะฮะ มันเหมือนเป็นการหลอกล่อให้เราเข้ามาดูซ้ำนะครับ แล้วก็ส่วนเว็บ G2A เนาะ เว็บ CD Key นะครับ เคยโกงผมไปรอบนึงด้วยเนาะ เขาให้ตัวเกมผมมาคนละเวอร์ชันนะครับ แล้วก็ทั้งที่ราคาเท่ากับอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับ ซึ่งที่ผมอยากได้ แล้วเขาก็อ้างว่านู่นนี่นั่นผิดเพราะ สาเหตุผิดเพราะว่าการรหัสคีย์อะไรต่างๆ นานาเนาะ แล้วสุดท้ายผมก็เรียกร้องอะไรไม่ได้ครับ เสียสิทธิ์ไปฟรีๆเนาะ เกมไอ้นั่นนะครับ อะไรวะ Horizon Zero Dawn ครับ อันนี้แฟร์สำหรับชาวเกมเมอร์ของประเทศไทยมากครับ ผมบอกเลยเกมนี้ Horizon Zero Dawn แต่ว่าปัญหาที่ว่าการแพะการ port มาเนี่ยครับ ก็ การ port มาเนี่ยค่อนข้างที่จะ มีปัญหาอยู่นะครับ ก็ต้องแก้ไขกันไปนะครับท่านผู้ชม ราคาค่อนข้างถูกครับ ใครไม่ซื้อก็ รู้สึกค่อนข้างเสียดายนะครับ แต่ว่ากราฟิกเครื่องคอมนี่ก็ต้องถึงเหมือนกันนะครับ หนักนะครับ ตัวนี้กินแรมพอสมควรเลยนะครับ แต่ในเรื่องสนุกนะครับ ผมเล่นมาละโอ้โหหลายครั้งแล้ว Horizon Zero Dawn เนี่ยครับ ก็ อันนี้คุ้มครับ ถ้าเทียบกับเว็บ G2A ข้างนอกเนี่ยโหหลักพันเลยครับพันกว่าทั้งนั้นเลยครับ ประเทศไทยอันนี้ถือว่าได้เปรียบ อันนี้ถือว่าเราได้เปรียบครับ ก็ไม่นับว่าเป็นกลโกงเนาะ <laughs> โอเคครับ ต่อไปเราจะมาเริ่มกลโกงอันที่สองนะครับ กลโกงอันที่สองเนี่ยก็คือว่า การแจกเกมฟรีครับของ Epic Game นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดแพลตฟอร์ม Epic Game ให้ดูนะครับ การแจกเกมฟรีครับ เป็นการดึงดูดโฆษณาอย่างหนึ่งครับ หลอกล่อนะครับ แบบว่า ทำให้เราเข้ามาแพลตฟอร์มเขาบ่อยๆครับ เพื่อว่า เนี่ย คุณมีเกมไหนไหม แล้วโดยเฉพาะ Epic Game เขาชอบกักเกมไหมครับ ก็คือว่า เกมบางเกมเนี่ยครับเขา แพลตฟอร์มอื่นกว่าจะได้ปล่อยนะครับ นานมากครับ กว่าจะได้ปล่อยมาขายนะครับ อย่างเช่นเนี่ยครับMortal Shield อย่างเงี้ยครับ Mortal Shell เนี่ยครับ คือขายเฉพาะแพลตฟอร์มของเขาครับ แล้วการที่เขา ยังไงครับ คือแจกเกมฟรีเพื่อให้เหล่าเกมเมอร์นะครับ มาเห็น โฆษณาด้านหน้าของเขาครับ แล้วก็ มีโอกาสที่จะมาซื้อเกมเขาครับ เพราะว่า Steam ยังไม่มีขายนะครับ Troy A Total War Saga เนี่ย Steam ก็ยังไม่มีขายนะครับ Snow Runner เนี่ย Steam ก็ยังไม่มีขายนะครับ ผมรู้สึกว่านะครับ หลาย ๆ เกมครับทำให้การโฆษณาของเขาเนี่ย กลายเป็นว่าเขาเป็นผู้จัดจำหน่ายเพียงรายเดียวครับ ทีม ขึ้นมาหน่อยจ้ะ Odyssey อะไรสักอย่างนะครับ Human อะไรเนี่ย เกมลิง ไม่ใช่ไม่ใช่ Humankind Odyssey เนี่ยครับ เกมนี้ครับAncestor เนี่ยครับ Odyssey เกมที่วิวัฒนาการนะครับจากสมัยก่อนนะ มันอยู่ในEpic เนี่ยครับ ขอโทษนะครับปิดเสียงนิดนึงมันอยู่ใน Epic เนี่ยครับแบบโอ้โห นานมากครับท่านผู้ชมจนผมเกือบซื้อไปละช่วงหนึ่งแต่ว่ามันเพิ่งมาปล่อยนะครับ ที่นี้เนาะอันนี้ราคาค่อนข้างแบบ เป็นมิตรกับ ชาว PC แต่ว่าด้วยระบบเกมอาจจะมีแบบ เราไม่สามารถที่จะแบบเขาเรียกว่าอะไรความคล่องตัวความ เขาเรียกอะไรครับแบบ กระโดดนู่นกระโดดนี่ให้มันเป็นไปตามใจเราอ่ะมันจะไม่ค่อยเท่าไหร่ผมเคยไปอ่านรีวิวมานะครับเกมนี้สำหรับเกมนี้แต่ว่าเนื้อเรื่องโดยรวมเนี่ยถ้าดูอย่างเงี้ย มันน่าสนใจมากนะท่านผู้ชมแต่ว่านั่นแหละฮะแต่เกมนี้ก็ออกมานานแล้วครับหลายปีแล้วครับเริ่มจาก PS มาก่อนเนาะ การปีนป่ายอะไรพวกนี้นะครับก็ นี่ครับ Epic เขาก็ใช้กล วิธีเนี่ยแหละครับดึงดูดผู้เล่นเนาะแล้วก็แบบ มาโปรโมทเกม Fortnite ของตัวเองแล้วก็หลายๆเกมนะครับ ก็เกมไหนที่เขาเคยแจกฟรีครับในแพลตฟอร์มนี้ แต่ปัญหา Epic ผมว่ายังมีอยู่นะครับคือ Epic Game เนี่ยปัญหายังมีอยู่นะครับตอนเซฟเกมเนี่ยครับไม่ค่อยอยู่นะช่วงเวลาเดิมครับคือผมเซฟเกมช่วงเวลานี้เอ้าทำไมพอมาเล่นอีกทีเฮ้ยทำไมเวลามันทำไมเรามาอยู่ล้าหลังกับที่เราเคยเล่นล่าสุดเนาะอะไรเงี้ยเนี่ยอย่าง Total War Saga เนี่ยเขาแจกเกมฟรีไปเนาะแล้วสุดท้ายเขาก็มาขายแพลตฟอร์มเขาคนเดียวครับ ที่ 31.49 นะครับคุณลองดูที่ Steam นะครับ คุณว่ามี Total War Saga ไหม ถ้ามีนี่ผมหน้าแหกเลยครับ Total War เห็นไหมครับไม่มีนะครับท่านผู้ชมนี่คือ กลไกที่เขาใช้นะครับเนี่ยไม่มีนะครับ Total War Saga ไม่มีนะครับแล้วเขาก็มาขายแบบเหมือนแบบ มาดึงดูดนะครับให้ผู้เล่นเข้ามาแพลตฟอร์มเขาเยอะๆครับเพื่อเขาจะได้แบบ รวบตลาดทีเดียวนะครับCyberpunk 57 ถ้าคูณ 31 เข้าไปนะครับก็ ประมาณ 1,700 1,600 1,700 อันนี้ก็ถือว่ายังไม่ได้ดึงดูดอะไรเท่าไหร่เนาะ Watch Dogs Legion อันนี้จะเน้นขายเกมใหม่แบบเกมใหม่จริงๆครับดึงดูดไปเลยเนาะดึงดูดแบบว่าแพลตฟอร์มเกมใหม่ๆไปเลยนะครับ เกมจะน้อยกว่า Steam ก็จริงนะครับแต่ว่าเน้นที่เกมใหม่แล้วก็ ซื้อแล้วก็เอามาแจกฟรีแล้วก็ ซื้อโดยที่ว่าต้องขายให้เฉพาะแพลตฟอร์มนั้นครับซึ่งโคตรไม่แฟร์ครับบอกตรงๆนี่ครับเกมที่ผมได้ฟรีมาก็เยอะอยู่นะครับก็ ผมซื้ออยู่เกมเดียวครับในแพลตฟอร์มนี้ครับ ก็คือเกมที่ชื่อว่า Control นะครับตอนนั้น Steam ยังไม่มีขายนะครับนอกนั้นผมแบบ เก็บได้มาหมดเลยครับเก็บได้ระหว่างทางมาหมดเลยครับก็ เขาก็ใจเขาก็เหมือนเขายอมเสียเงินนะครับแต่ว่าเพื่อโปรโมทเพราะว่าเงินเขาก็ เยอะอยู่แล้วเนาะเนี่ยครับ ได้หมดเลยเนาะ ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ บางเกมก็แพงด้วยนะครับแต่ Steam เนี่ยครับข้อเสียของเขาก็คือว่า ไม่ค่อยแจกเกมครับแล้วก็ ยังไงครับ ราคาเกมค่อนข้างสูงกว่าชาวบ้านเขานะครับ สูงมากเลยครับ เกมที่เขาโปรโมท ไม่รู้ว่าเขาจะให้70 30อะไรยังไงนะครับ แต่ว่าเกมเนี่ย อ๋อ อ่ะ โอเค ต่อไปเริ่มกลโกงอันที่3ครับสำหรับ นี่ครับกำลังมาพอดีเลยครับ ผมเห็นพอดีเนาะมาพอดีเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวดูก่อน Now available on Steam, EA is the ultimate game membership for anyone who love EA Game นะครับ ก็คือว่าถ้าคุณเป็นสมาชิกเนี่ยครับ ก็คุณสามารถที่จะเล่นเกมใน EA Game เนี่ยได้หลายเกมโดยที่คุณไม่ต้องเสียตังค์ซื้อนะครับ แต่ว่าคุณต้องเป็นสมาชิกรายเดือนนะครับ เดือนละ150 บาทนะครับ นี่เป็น EA นะครับ ผมบอกได้เลยครับ นี่เป็นกลโกงอีกอันหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ถามว่ามันคุ้มไหมอาจจะคุ้มตอนแรกครับ แต่ว่ากลโกงเนี่ยผมจะบอกเลยครับ ถ้าคุณเห็นแพลตฟอร์มนี้มันยังไม่ค่อยมีอะไรนะครับ ก็คือมันก็จะมีเกมแบบว่านู่นนี่นั่นให้แบบยังน่าอยากเล่นนะครับ ก็คือ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ปีละ900อะไรเนี่ยครับ ก็เราลองมาดูของ Origin นะครับ ผมเคยสมัครไว้ใน Origin นะครับ จะบอกว่ากลโกงนี่มันเป็นยังไงนะครับอ้าวกำท่านผู้ชมจะเห็นรหัสผ่านผมไหมเนี่ยอ้าวอะไรวะเนี่ยไม่เป็นไรผมมาเปิดหน้านี้เอาก็ได้ ปัญหานี้แม่งเป็นตลอดแล้วท่านผู้ชม มันไม่ยอมล็อกอินค้างไว้นะ ไม่ยอมล็อกอินค้างไว้ครับ ผมต้องมาล็อกอินอย่างเงี้ยเข้าทุกวันทุกวันนะมาเรามาดูกันครับ ออกมาสิออกมาสิเร็ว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 ไปอยู่ไหนแล้ว Origin เราล็อกอินแล้วหายเลยเหรอ เฮ้ย ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว โอเค เรามาดูกันนะว่ากลโกงอันถัดไปเนี่ยครับ มันแยบยลขนาดไหนท่านผู้ชม อ่ะคลังเกมของผมนะ คุณดูนะครับ ไอเกมเนี่ยครับ City Skyline นะครับ แต่ก่อนที่ผมเอาตัวอย่างนี้ดีไหมนะ เอาตัวอย่างนี้ดีไหมนะ อ่ะ เดี๋ยวผมมาตัวอย่างนี้ให้ดูก็ได้ครับ คือ City Skyline นะครับ แต่ก่อนมันอยู่ในแต่ก่อนตอนแรกนะผมสมัครEA Game เนี่ย ที่เป็นสมาชิกแบบเป็นโปรนะครับ ก็คือว่าเสียเดือนละประมาณ450ครับ สักพักประมาณกลางเดือนเขาบอกว่าเกมตัวเนี้ยครับ จะออกจาก EA Game Pro ครับ ซึ่งอะไรวะ ทั้งที่กูอยากเล่นเกมนี้ เพราะว่ากูเลยสมัครสมาชิกนี้แล้วมีหลาย ๆ เกมที่มันดึงดูดเรา แต่กลับเป็นว่าอีกครึ่งเดือนคุณจะเกมนี้จะออกไปจะหลุดออกจากสมาชิกที่เราสมัครทำไมคุณไม่ให้เราเล่นจนจบสมาชิกที่เราสมัครไว้ล่ะครับท่านผู้ชม มันกวนตรงนี้มากครับท่านผู้ชมหลายเกมมากครับเกมหายไปเยอะมากครับ มันเป็นอะไรที่แบบผมไม่โอเคครับกับระบบนี้ที่เราให้เราแทนที่จะแบบโปรโมชั่นโปรโมทว่ามีเกมนี้แต่ว่าพอสักพักอ่ะเกมจะออกไปในภายอีก15วันอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยครับท่านผู้ชม นี่คือกลโกงอันที่3นะครับที่ พวกนี้เขาชอบทำกันนะครับเพื่อที่จะว่า แล้วก็ถ้าสมัครคุณสมัครเป็นสมาชิกคุณจะมีลดเปอร์เซ็นต์ครับ ซื้อเกมเขาลดประมาณ 10% อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็บางเกมครับอ่ะผมจะดูให้นะ ข้อเสนอที่เพนะครับซึ่งผมเป็นสมาชิกของเพนะท่านผู้ชมดูนะผมเข้าไปนะลองดูนะครับ อ่ะขึ้นอย่างนี้โอ้โหโคตรน่าเล่นแล้วท่านผู้ชม เวอร์ครับอะไรเนี่ยครับพอผมจะเพิ่มในคลังนะครับ ดูครับเกิดอะไรขึ้นนะครับ มีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นครับกรุณาลองใหม่รหัสอ้างอิงคุณดูครับ ท่านผู้ชม คือมันเล่นไม่ได้ครับ ผมโหลดเล่นไม่ได้ครับเกมนี้ มันเป็นอะไรที่แบบ เอาเปรียบผู้บริโภคนะครับผมรู้สึกได้นะครับว่าเขาค่อนข้างที่จะเอาเปรียบผู้บริโภคนะครับ